ก็มีการตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานาค่ะว่าเอ๊ะฝ่ายไทยเสียเกมกัมพูชาหรือเปล่าออกมาช้าหรือเปล่าอย่างกัมพูชาเมื่อเช้าเนี่ยเขายิงมาในไทยใช่ไหมคะอาจารย์เขายื่นเรื่องต่อ UN เลยแต่ฝ่ายไทยแหมช้าไปหรือเปล่าก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้อาจารย์มองว่าตอนนี้การดำเนินทางการทูตการเจรจาของไทยเนี่ยช้าไปหรือเปล่าคะอาจารย์เราทันเกมกัมพูชาไหมตอนนี้
คนละแนวแล้วก็ทำให้
คนละแนว
ความ รวดเร็วมัน แตกต่างกันมาก
ค่ะ
คนละแนวคือเราแนวตั้งรับ เราแนวกติกาสากลแบบ
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี
อืม
เราเลือกแถลงในสิ่งที่ไม่ขัดแย้ง เราเลือกไม่เผชิญหน้าเราเลือกไม่เดินออกจากการประชุม
อืม
เราเลือกที่จะไม่โจมตีกัมพูชายกตัวอย่างการประชุม JBC เนี่ยไม่มีเรื่องพวกนี้จนกัมพูชา
อืม
โจมตีเราเราถึงต้องโต้ตอบนะครับดังนั้นมันไม่ได้สัดส่วนกัน
อืม
นะครับแล้วมันก็ไม่ทัน เวลาไม่ทันเหตุการณ์ไม่ทันที่จะรองรับความรู้สึกของคนโดยเฉพาะคนไทยที่เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับแนวทางแต่จะปรับได้ไม่มากถ้ายังใช้ เงื่อนไขของข้าราชการประจำเจ้าหน้าที่ทางการทูตอันนี้คือบริบทที่เขาต้องทำแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาฝึกมาแต่ถ้าเราพลิกไปให้ การเมืองระหว่างประเทศทีมการเมืองระหว่างประเทศทีมตัวแทนประชาชนทำอย่างที่เราเคยทำก็จะอีกแบบก็จะรวดเร็วฉับไวก็จะเลือกแถลงในเรื่องที่จะต้องโต้กับกัมพูชา ถ้าเมื่อเช้าทราบแล้วว่ากัมพูชาจะไปสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงเราก็ไปเราอยู่ที่นั่นเรามีทีมรออยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็ประกาศได้เลยว่าเราส่งให้ข้อมูลให้แล้วเพราะเราโดนโจมตี
อืม
เราก็สามารถเลือกได้ก่อนที่กัมพูชาจะไปกัมพูชาอาจจะอ้าปากตาค้างว่าประเทศไทยอาจจะรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยนึก
อืม
มาก่อนก็เป็นไปได้เพราะว่าทีมเราก็พร้อมแล้วแต่ว่าการสั่งการ
อืม
ของรัฐบาลการสั่งการของผู้มีอำนาจการสั่งการของฝ่ายนโยบายสำคัญมากเพราะฝ่ายปฏิบัติก็มีข้อจำกัด หลายอย่างแล้วก็ทำตามกรอบกติกาเดิมที่ทำให้ประเทศเนี่ยปลอดภัยไม่สุ่มเสี่ยงแต่ความสุ่มเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยจะต้องรับโดยฝ่ายการเมือง
ค่ะ
ของผู้บริหารนะครับซึ่งก็ทำมาแล้วหลายครั้งก็ประสบความสำเร็จแต่ต้องมีคน
อืม
ควบคุมกำกับและสั่งการให้ดี